สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีแฟนเพจของลุงศักดิ์มักม่วนนะครับ เสาร์วันเสาร์ที่หกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกจังหน่อยเป็น เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ของคนไทยนะพี่น้อง เอาอากาศจะร้อนจังหน่อยครับ ถ้าเบิ่งอากาศของประเทศไทยเนาะอากาศของบ้านเฮา อุณหภูมิอยู่ที่อากาศประมาณสามสิบสององศาครับเอา อากาศกำลังดีๆนับถอยหลังเข้าสู่ห้วงเทศกาลสงกรานต์ของคนไทยนะครับ ปีนี้ถ้าเป็นประกาศทางการเนาะครับทางราชการ เริ่ม เป็นวันหยุดตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสิบหกนี่เป็นวันหยุดของราชการประกาศเป็นวันหยุดนะครับ พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานเหตุการณ์อยู่ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพมหานครก็ได้มีโอกาสกลับบ้านกลับซองกันเนาะครับ ลางหม่องก็มีการจัดงานสงกรานต์ยิ่งใหญ่กัน ศิลปินหมอลองหมอลำไปขึ้นเวทีคาราบาวเวทีใหญ่นะครับดนตรีเพื่อชีวิต เป็น ตำนานดนตรีเพื่อชีวิตนะครับต้นโดนจังสิเห็นเท่านึงนะครับเออถ้าบ่ไผเป็น เอฟ ซี ของแอนบอย AB ถ้าเว้าบ่เว้าเรื่องนี้ก็ตกข่าวนะครับเออเอาบ่เว้าเก็บตกจังหน่อย เฮาก็อยู่ห่างไกลอะเนาะครับ อยู่ห่างไกลจากกรุงเทพแล้วก็ค่าตั๋วแพงพี่น้องเนาะ บ่ธรรมดาอืมแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ดีคือกัน เป็นเรื่องที่น่ายินดี แสดงให้เห็นคุณภาพของศิลปินนั่นนะครับมีผู้ใดไปได้ไปว่าล่ะพี่น้องอรดีแบนด์ เต็มวงนะครับ วงเก่าเพิ่นนั่นละ บัตร สองพันห้าร้อย ในช่วงกลางน่าจะเป็นระดับ วี ไอ พี ที่บริจาคให้มูลนิธิ ลาเคิลออฟไลท์เออนี่นะครับขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลเด้อครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลที่ อัพมาบอกกันนะครับ ถ้าเป็นอรดีแบนด์คอนเสิร์ตอรดีนะครับเอ่อมันก็ต่างคนต่างสไตล์เนาะ สไตล์ของอรดีนี่อรดีแบนด์นี่พอดีพองามนะครับเออบอบอโชว์ เอ่อเนื้อหนังเกินไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่บอยศิริชัยพี่แอนอรดีนะครับในโอกาสรับรางวัลสุ สุบรรณารีนาถในโครงการเทิดพระเกียรติหกสิบเก้าพรรษา องค์วิจิตรศิลปินจัดโดยสมาคมอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย วัดดอนยอตำบลดอนตูมบางเลนนครปฐมยินดีกับความสำเร็จนะครับกับมีศิลปิน หลายๆคนที่ประสบความสำเร็จหนึ่งในนั้นก็คือแอนอรดีบอยศิริชัย ก็ได้รับรางวัลนี้คือกันนะครับมันมีทั้ง เต้ายองมีแม่นกน้อยอย่างสิละครับ ช่วงนี้ก็เบิ่งกันยาวครับ เอ่อถ้าใจกันร้อยเบิ่งกันจะยาวคอนเสิร์ต AB เออ ตั้งแต่วันที่ สี่เป็นต้นมานะครับมีคอนเสิร์ต AB ให้ได้เบิ่งกันจากอุบลเนาะครับวันที่ห้าขอนแก่นวันที่หก มื้อนี้เนาะเมื่อคืนนี้ว่าอยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นมื้อนี้วันที่หกอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับกับเบิ่งกันยาวๆฮอดวันที่สิบคอนเสิร์ต AB นะครับ รู้สึกว่าขึ้นที่ผ่านหน้ามีอัน ไล่สดผ่านกลุ่มปิดนั่นนะครับสำหรับ เอฟ ซี AB ก็สิได้เบิ่งกันแบบ จุใจกันนะเนาะ สำหรับ ศิลปิน ยอดฮิตคู่ฮักครับแอนบอย แม่แตนก็ไปตอนหลังเมื่อคืนครับ <laughs> แม่ของบอยศิริชัยก็ไปให้กำลังใจลูกไผ่กับ ลูกชายนะครับไปจอบอยู่ข้างเวทีนะครับไปเบิ่งในเพจของ หมอลำใจเกินร้อยเมื่อคืนครับก็เป็นภาพภาพน่าประทับใจอีกภาพหนึ่งนะครับ ในบอยศิริชัยมาโพสต์ นี่ครับ รูปของแม่แตน เออไปจอบข้างเวทีนะครับเออเพื่อนว่าบอสตัวจริง <laughs> มาคุมเองเพื่อนว่านะครับ มือนี้บอสมาคุมเอง การแสดงกดดันแท้ที่ขอนแก่นเมื่อคืนครับ ขอบคุณที่เข้ามาคุยกันโซกันนะครับ เอาไก่โทษเทศกาลสงกรานต์ อากาศก็ร้อนพี่น้องรักษาสุขภาพกันด้วยครับโรค ฮิสโตรกครับเอ่อคนที่แข็งแรงบ่ไอ้นักกีฬาจังซี่ครับเอ่อมีโอกาสเป็น heat stroke ครับเสียชีวิตได้ง่ายๆเอาก็รักษาสุขภาพกันนะครับ เออบ่ว่าแต่อันอยู่โซนใดเนาะครับอากาศมันร้อนแห้ง ยิงมือสองมือขึ้นมานี่โอ้ยอากาศร้อนพี่น้อง สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบองศา เออ เอ่อบ่จำเป็นก็จะไปออกในที่แจ้งครับถ้าตอนกลางเว้น อืมถ้าคนทำงานในออฟฟิศมีห้องแอร์นี่ก็เออสบายแน่นะครับเออแต่ว่าถ้าคนทำงาน เป็นกรรมกรทำงานใส่แรงงานจังซี่ครับโอ้ระวังรักษาสุขภาพกันได้พี่น้อง อีกอาทิตย์หน้าก็ได้กลับบ้านกลับซองกันแล้วนะครับหลายๆคนก็ถือโอกาสช่วงวันหยุดยาวนะครับ หยุดตั้งแต่วันที่สิบ สองถึงวันที่สิบหกเออกลับมาบ้านเฮากลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะครับตาม เอ่อมาหดน้ำผู้เฒ่าแน่นะครับ บางเทื่อบางคนบ่กลับบ้านจังซี่เพิ่นก็ท่าได้นะผู้เฒ่าเนาะครับ ถ้าลางคนบ่ได้มาก็ซ่องทางนะครับมาหยุดยาวๆถ้าช่วง มาตรการของการรักษาความปลอดภัยของรัฐบาลก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด ถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับถ้าสัญจรไปมาช่วงนี้ก็เห็น จุดตรวจด้านตรวจนะครับจุดอำนวยความปลอดภัยให้พี่น้องที่สัญจร ไปมาในช่วงเทศกาลนะครับ มาตรการบังคับด้านกฎหมายนะครับ อาจจะมีเป่าแอลกอฮอล์แน่นะครับป้องกันบ่ให้มันเกิดการสูญเสีย แต่ละปีนี่ตามสถิตินี่ช่วงนี้ อุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายคนเสียชีวิตหลาย เขาบอกว่าแต่ละปีนี่คนไทยตายย้อนอุบัติเหตุนี่หลายนะครับเป็นหลักหมื่น หมื่นสองหมื่นคนนะครับ หนักกว่าโรคมะเร็งหนักกว่าโรคสึนามิเอ่อช่วงไอ้ก่อนหน้านั้นอีกนะครับอันนี้มองข้ามบ่ได้ มันกระจายกันทั่วประเทศเนาะพี่น้องเนาะเออมันกระจายไปทั่วประเทศประเทศ ฉะนั้นมันจัง บ่เห็นชัดถึงความสูญเสียแต่ว่าทางทางหน่วยราชการนะครับ ที่เขาทำงานเกี่ยวกับ อุบัติเหตุนะครับ ก็สิมีสถิติ โชว์ว่าไอ้ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่เกิดอุบัติเหตุหลาย ย้อนคนไปเที่ยวไปกินนะครับกลับบ้านแต่ละเทื่อบางหม่องก็มี งานประเพณีมีงานหมอลองหมอลำมีการสาดน้ำกันไปเล่นน้ำกันครับ ดื่มแอลกอฮอล์แน่ครับกินเหล้ากินยาขับรถจังซี่ เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ก็ระวังกันนะครับ ไปกันหลายๆคนกับคนที่บ่เมาขับรถจังซี่นะพี่น้องเนาะ โอกาส สัญจรกลับบ้านโอกาสได้มาท่องเที่ยว หลังจากที่เฮ็ดงานเหตุการณ์เมื่อยมาตลอดปีนะครับก็สิเป็นช่วงนี้แหละครับปีใหม่สงกรานต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามมาทักทายกันในช่วงวันหยุด ราชการบางคนก็ยังทำงานทำการอยู่ครับ เป็นกำลังใจให้สุขุสุคนนะครับบ่ว่าทำงานออฟฟิศงาน เอ่อใส่ให้งานพ่อค้าแม่ค้า อากาศร้อนรักษาสุขภาพกันนะครับ อ่าอีกจังหน่อยก็ช่วงสงกรานต์ก็สิได้มาเยี่ยมเยียน กลับบ้านกันแล้วนะครับวางแผนการเดินทางกัน ด้วยความระมัดระวังนะพี่น้องเนาะเดินทางโดยความปลอดภัยกัน เช็คคนเช็ครถนะครับสภาพคนดีบอหรือจังใดนะครับเออช่วงนี้ถ้าเป็นเอ่อรถเปลี่ยนยางเปลี่ยนยางหรือยังนะครับ <laughs> เบรกดีบอ สิได้เดินทางกลับบ้านเออมากับอีสานเฮาโดยความ ปลอดภัยสู่ผู้สู่คน เอ่อในเอ่ออีกประมาณหนึ่งอาทิตย์วางแผนแต่เนิ่นๆนะครับแล้วก็เมาบ่ขับเด้อพี่น้องเด้อครับอืมระมัดระวังกันเมาบ่ขับพักผ่อนบ่เพียงพอก็อย่าไปขับนะครับ ก็คือสิมาทักทายโซกันซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเอา กินข้าว กินน้ำกันครับตอนเช้า <laughs> ทำงานได้ความมีความสุขกันนะครับเอามาเจอกันซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามเอาไลฟ์สดหน้าจังมาพ้อกันใหม่พี่น้องครับสวัสดีครับ